กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกะสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศ ยามเช้า ตอนนี้ก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้องสันติเพิ่นก็กำลังอ่า ผสมปูน สิเข้างานก่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิได้ก่ออัน ตัวนี้อีก สิได้ก่ออ่า ผากลางเนาะ ก็มี FC เพิ่นหลายๆคนเพิ่นก็งงเพิ่นว่า เออ ห้อง ห้องน้ำห้องเดียวคือมีสองประตูแบบบ่มีห้องเดียวพี่น้อง เป็นสองห้อง แต่ว่าเรายังบ่ได้ก่อเนาะทางขากลางพี่น้องเราเทพื้นก่อน เทพื้นก่อนเพื่อพื้นให้พื้นมันเสมอนะทุกคน เวลาเราเทเวลาเรายังให้พื้นมัน คันสิว่าไปแล้วสองห้องนี่ให้พื้นพื้นมันเพียงคือกันให้พื้นมันเพียงกันเสมอกันนะ เราจั่งก่อเนาะผาเด่นกลางนี่ ขึ้นมานี่ ตัวนี้กระจงเล็กเมียนนี่ทุกคน ปึ๊บขึ้นมานี่ ก่อขึ้นมานี่เนาะ ตัวนี้ก็สิใส่ท่อหาพังท่อไว้แล้วนี่ ตัวนี้คือท่อที่ว่าเราสิใส่หัวหัววิดหัวสวมอะไรทุกคนเลย นี่ สิแบบซี่แหละทุกคน นี่ เบิ่งนำกัน พื้นก็เทแล้วเรียบร้อยพี่น้องเป็นจั่งใดเบิ่งนำกันทุกคน เทพื้นเทหยังแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ สานตะข่ายใส่เทพื้น งานโบกงานสาบถือว่าจบสิ้นเรียบร้อยเนาะ นี่ ผสมปูนไว้จักหน่อยก็สิได้ก่อ แต่งอันนั้นแล้วก็ก่อไว้พี่น้องเอ้ย นี่ มาเบิ่ง ทางนี้ ก็สิออกมาแบบซี้เด้อทุกคนเด้อ ที่สิเฮาสิได้ปรับแก้ตัวนี้ใหม่เนาะเพราะว่าตัวนี้มันนั่น อนามัยพี่น้องเฮ้ย ตัวนี้มันบ่ได้แบบสร้างก็โอ้จักเพิ่นเฮ็ดไปได้ดอกทุกคนเลย นี่สิเอาท่อตัวนี้ลงไปอยู่พื้นพุ้นเนาะ เพราะว่าเราใส่แนวตองหั้นเด้ทุกคน เราสิใส่แนวตองอัน แล้วเราก็สิใส่ มีแนวกรองอันเพราะว่าตัวนี้มันสิเป็นแนวกรองวิด แนวกรองน้ำมาเด้ทุกคน เพราะว่าเราเอาท่อตัวนี้ลงไปใส่อยู่หลุมสุดพุ้นเนาะ เอาท่อตัวนี้ลงไปใส่อยู่หลุมอยู่หลุมก้นบ่อแล้วเราก็สิมีหิน แล้วก็ถ่าน แล้วจั่งสิใส่ฝาปิด เต็งเมี้ยน แล้วก็ตัวนี้คือว่าน้ำที่ผ่านจาก จากบ่อนี้มาหาบ่อนี้เนาะ มันก็สิเป็นน้ำที่ว่ากรองแล้วกรองแล้วก็มีแต่ว่าคันว่ามันล้นออกมาเนาะ เพอเป็นเหตุวิดล้นพี่น้องเอ้ย พอมันล้นออกมาก็สิเป็นน้ำใสๆเพราะว่ามันกรองแล้วเนาะ มันก็เป็นน้ำบ่เปื้อนนะพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดเฮาก็บ่เข้าใจคือกันว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ใดเนาะเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นเจาะอีเทิง เจาะอีเทิงแบบนี้แล้วมันก็ คันว่าเจาะอีเทิงแบบนี้มันกรองบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกรองคันสิไปใส่หินใส่ถ่านจนเต็มฮอดพี่ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะถ่านก็สิบ่เบิดจัก ยี่สิบสอบ สามสิบสอบ สี่สิบสอบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย สี่สิบสอบก็ยังบ่เต็มพี่น้องเอ้ยคำว่าห้าสิบสอบปุ๊บก็สิเต็มท่อตัวนี้ เฮาก็โอ้บ่จัก คือว่าได้สร้างคนละสร้างทุกคนเลย นี่ ท่อตัวนี้เฮาก็ใส่แล้วเรียบร้อยนี่บัดนี้น้องชันติก็
สบายดีปะลุง
ขนอันนี้ขนบล็อกไปเมียนขนอิฐไปเมียนเนาะ
แม่นนะ
ประตูเฮาก็ซื้อมาเรียบร้อยดีเด้พี่น้อง เพิ่นเพิ่นให้เฮาซื้อมาเนาะนี่ตัวนี้ เฮาก็ซื้อมาอ่าเรียบร้อย เป็น ประตู แบบเป็นโครงประตูนะพี่น้องแล้วก็ซื้อสังกะสีมาใส่ ซื้อสังกะสีมาอัดใส่แบบในเฮือนเฮาแหละทุกคนเลย ก็สิแบบนี้เนาะ ประตู สั่งให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เรียบร้อย แบบนี้เลยแหละ บัดนี้ก็คันว่า ก่อผาแล้วก็สิติดบานประตูเลยทุกคนเลย แล้วก็สิเจาะตอนนั้นเลยเนาะ ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วสำเร็จพี่น้องเอ้ย ตั้งหัวส้วมหัวหยัง ก็ยังอีกประมาณมื้อสองมื้อนี่ก็ถือว่าแล้วแหละ โอ้สวนเอื้อยเพิ่นก็งาม งามงามพี่น้องเอ้ย คักอีหลีพี่น้อง บัดนี้ก็เจาะรูพี่น้องเอ้ย เจาะรูใส่น้ำถิ่ม น้ำที่ว่าน้ำอาบน้ำหยังนั่นแหละ เจาะเจาะเป็นรูพอดีท่อ เจาะเจาะให้มันเป็นรูพี่น้องเอ้ยพอได้เฮาอันนั้นเนาะสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เข้าเวียกเข้างานคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย เอาของไปใส่ดู เอาลงอ่ะ
บัดนี้ก็ ก่อปะลุงเอ้ย
เริ่มก่อเลยพี่น้อง นี่ก่อฝากลางกับฝาประตูใส่บานประตูเนาะ ใกล้ที่แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย ว่าตอนน่ะมันดินมันบ่เต็มพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าบ่ทันได้อันนั้น ก็เลยว่าบ่ทันได้ก่อ ดีใส่พร้อมกับเทพื้นเลยเฮาอ่ะ เทพื้นแล้วก็ก่อเลย จะสระน้ำหลังก็ได้ตัวนี้ว่า มัน บ่ยากปานใดดอกทางกลางทางใน มื้อนี้กะว่าสิก่อให้มันแล้วเรียบร้อย มื้อนี้ถ้าแม่เพิ่นก็มานำอีกได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ถ้าแม่เพิ่นก็มานำเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่า เฮ็ดแนวใดแน่แหละ มื้อนี้แหละพี่น้องไขข้อสงสัย FC เพิ่น งงเพิ่นว่า <laughs> งงเลยเพิ่นว่า เป็นหยังคือมีสองประตูเพิ่นว่า ย้อนแบบนี้แหละพี่น้องมีสองประตูกะ มีสองประตูย้อนแบบนี้แหละ บ่ให้งงพี่น้องเอ้ย เรื่องเวียกงานก่อสร้างก็บ่มีงงดอก ตัดครึ่ง เอามันแข็งก่อนจังหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย จังสิลุยต่ออีก อันบ่แข็งมันก็ย่วยไปย่วยมาอยู่ เอาก่อขึ้นหลายบ่ได้เด้พี่น้อง ก่อขึ้นทีละสามทีละสองทีละสาม แล้วก็ หยุดไว้ก่อนเพราะว่าเขาก่อขึ้นหลายมันสิเจือนมันสิเอ็ดเนาะ ดินบล็อกมันคือดินจี้พี่น้องเอ้ยอันอิฐอันอิฐแดงฮะ มันก่อขึ้นได้หลายเพราะว่ามัน มันดูดน้ำดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มันก้อนใหญ่เนาะมันก้อนใหญ่มันดูดน้ำมันดูดบ่ทันมันแข็งบ่ทันพี่น้องเอ้ย เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้สบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน มื้อนี้ก็ก่อผาข้างผากลางพี่น้องเอ้ย